เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มารีวิว command หรือรีวิว mod อะไรนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแสดงวิธีการลงตัวของ command เลยนั่นเองนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยปกติเขาลงกันยังไงแบบวิธีที่เขานิยมลงกันนั่นเอง นะครับซึ่งในปกติเนี่ยผมมักจะสอนวิธีการลงตัวของ command นั้นๆในเวลาที่ผมรีวิว command นั้นๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าจะทำเป็นคลิปสรุปอันนึงเลยนะครับว่าปกติแล้วลงกันยังไงเพราะว่า command ค่อนข้างมีวิธีการลงที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆในแต่ละ command นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะแบ่งเป็น2จำพวกนะครับซึ่งจำพวกแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ one command นะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ใช่ one command นะครับซึ่งความแตกต่างอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีหนึ่งตอนที่ผมลงตัวของ command เองนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูแบบว่าอยากดูว่าวิธีการลงไอ้ one command หรือว่าอยากดูแบบเป็นตัวของไม่ใช่ one command ผมก็ได้ list เวลาไว้ที่ตรง description แล้วนั่นเองนะครับหรือว่าหากใครที่กำลังดูอยู่บนคอมพิวเตอร์หรือ PC นะครับก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเลือกไปดูว่าอยากดูแบบ one command หรือว่าแบบที่ไม่ใช่ one command ก็สามารถกดที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ดูอยู่ตอนนี้ก็สามารถดูที่ description ที่เวลาได้เลยนะครับว่าเวลาที่ผมเริ่มสอนอันนี้เนี่ยจะเป็นเวลาช่วงไหนของคลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมปิดท้ายอะไรนิดนึงก่อนที่ผมจะเข้าวิธีการลงตัวของ command แรกนะครับซึ่งถ้าหากมีคำถามอะไรก็สามารถส่ง Facebook มาถามที่ Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งลิงก์ของ Facebook ส่วนตัวของผมก็อยู่ที่ใต้ description แล้วนั่นเองนะครับก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถส่งข้อความมาถามได้เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ตัวของเนื้อหาการลง command อันแรกก็คือผมจะลงแบบ one command ก่อนนะครับส่วนอีกอันนึงเดี๋ยวผมจะพูดหลังจากที่ผมพูดแสดงวิธีการทำตัวของ one command เสร็จแล้วก็คือแบบไม่ใช่ one command นะครับโอเคครับมาเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับในส่วนของ command แรกที่เป็น one command นะครับอันนี้เนี่ยผมก็จะขอนำเสนอ command ที่ชื่อว่า Smart Moving นั่นเองนะครับซึ่งในตัวของ command นี้เนี่ยก็สร้างโดยคุณ The Red Engineer อีกแล้วนะครับรู้สึกว่าผมก็ได้รีวิวตัวของ command ของ The Red Engineer มาหลายรอบเหมือนกันนะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาจะระบุไว้นะครับว่าในตัวของ command เนี่ยสามารถใช้กับเวอร์ชันไหนได้นะครับโดยอันนี้เนี่ยเขาได้กล่าวระบุเอาไว้ว่า 1.9.x เวอร์ชันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วบางทีมันก็สามารถที่จะเล่นในเวอร์ชันอื่นได้นะครับแบบบางทีเอา 1.9 ไปเล่นกับ 1.10 แบบนี้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็จะบางทีก็จะมีการเน้นย้ำด้วยนะครับว่าเวอร์ชันนี้ไม่ได้อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาได้บอกว่า 1.8 เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมก็ได้เลือกเป็นเวอร์ชัน 1.9 เลยนั่นเองนะครับ โดยอันนี้ผมก็ได้เปิด Minecraft เวอร์ชัน1.9 ไว้อยู่นะครับ โอเคมา ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการตัวของ Copy Command นั่นเองนะครับ วิธีการที่ผม Copy Command โดยประจำนะครับ แล้วก็ทำมาบ่อยๆเลยนะครับ ผมจะกดเมาส์ซ้ายทั้งหมด 3 ที ไม่เร็วและไม่ช้าเกินไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะนับวิธีที่ผมไอ้นี่กดเลยแล้วกันนะครับ ผมจะค่อยๆนับนะครับ 1 2 3 แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือวิธีการที่ผมก๊อปของ command นะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหมไอ้ที่มันแบบยาวๆเนี่ยผมก๊อปรูดหมดเลยนะครับ แล้วก็วิธีต่อไปนะครับหรือว่าขั้นตอนต่อไปให้เรากดเมาส์ขวาครั้งหนึ่งครับ ให้กด Copy หรือว่าถ้าใครเป็นคนที่จำ shortcut ได้ก็สามารถกด Ctrl C ได้นะครับ โอเคมา แล้วให้เรากลับมาที่ตัวเกมของเราครับ อันนี้เนี่ยให้เราพิมพ์ทับ แล้วก็ give ตามด้วยชื่อตัวละครของเรา ซึ่งผมชื่อว่า Filllykung ผมก็จะพิมพ์ Filllykung นะครับ ซึ่งที่มันอยู่ดีแบบตัวอักษรอยู่ดีมันปืดออกมาแบบอันนี้ครับแบบอยู่ดีมันปืดออกมา เพราะว่าผมได้กด Tab ไปนะครับ คือมันจะแบบอารมณ์ประมาณว่ามันเหมือนว่าเป็นตัวทางลัดนะครับ ว่าแบบเราจะได้ไม่ต้องพิมพ์นานนะครับ มันก็จะได้แบบ detect ไปเลยนะครับ แล้วก็คำต่อไปครับ ทับ give ชื่อของเรา ตามด้วยคำว่า Minecraft ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า command block แบบนี้นะครับ แล้วก็เคาะ enter รอบหนึ่งครับ คุณก็จะได้ command block ออกมาแล้วนะครับ โดยอันนี้เนี่ยให้เราวางมันไปรอบหนึ่งครับ แล้วให้เรากดเมาส์ขวาไปที่ตัวของ command รอบหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยไอตัวของ command block เนี่ยให้เราปรับจาก need redstone ให้กลายเป็น always active นะครับ ส่วนวิธีการ copy ตัวของ command ผมก็ได้ copy ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการที่เราจะแปะตัวของ command ลงไปในเกม ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถทำได้โดยการกดตัวของ control หรือว่าในคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะเขียนว่า CTRL อยู่นะครับ แล้วก็กดตัว V ครับ กดพร้อมกันครับ 1 2 แปะ แบบนี้ครับ มันก็จะก๊อปของตัวของ command ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลย และให้เรากด done ไปรอบหนึ่งครับ ปุ้มนะครับ ตัวของ command block ก็จะถูกสร้างขึ้นมา โอ้โห แต่นี่ก็สร้างทับหัวผมไปเลยเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลงตัวของ one command นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยพวกตัวเครื่องอะไรพวกนี้ก็จะระบุชัดเจนนะครับ ว่าสามารถเล่นตัวอันนี้ได้แบบอันนี้เป็น 1.9.x นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยอย่างอันนี้เขาได้สร้างวิธีแบบยังไงพวก recipe ไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ว่าคุณต้องทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แต่บาง command เนี่ยก็ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบพวกปุ่มทำลายแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอประจำนะครับ เรื่องของปุ่มทำลายนะครับ โอเคมา อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลงตัวของ command แรกนะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะย้ายไป command อันที่ 2 ผมต้องทดสอบให้ดูก่อนนะครับว่ามันใช้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาได้มี recipe บอกไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า drop on the ground นะครับ ก็คือให้โยนลงไปที่พื้น 1 spider eye 1 ink sac 1อะไร blaze powder 1 slime ball และ 1 feather ใช่ไหมโอเคครับ มา spider eye ink sac มาอันนี้ spider eye เดี๋ยวผมพิมพ์ spider eye ผิดครับ โอเค spider eye Ink Sac ใช่ไหม Ink Sac แล้วก็ Blaze Powder เนี่ยครับ Blaze Powder อันที่ 3 แล้วก็อะไรอีก2ผมลืมละ <laughs> Slime Ball แล้วก็ Feather ครับ โอเค Slime Ball Slime Ball แล้วก็ Feather นะครับ โอเค มา อันนี้ก็คือ 5 ส่วนผสมที่เราจะต้องใช้นะครับ โดยอันนี้เนี่ยให้เราโยนไปที่พื้นอย่างที่เขาได้บอกเอาไว้ครับ ปุ้ง นะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวของไอเทมที่เขาอยากให้เราสร้างออกมานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Smart Moving Head นะครับ ให้เราใส่เข้าไปครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบอะไรนิดนึงให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คืออันนี้ผมจะสร้างแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ คือปกติเนี่ยเราไม่สามารถเดินทะลุผ่านอันนี้ไปได้ใช่ไหมครับ โดยอันนี้เนี่ยถ้าคุณกด shift ค้างนะครับ มันก็จะย่อลงไปแล้วก็ทำให้เราสามารถใช้ ability ได้นั่นเองนะครับ มาโอ๊ยโอ๊ยติดติดโอเคนะครับ มากด shift ค้างแล้วก็กด W รอบหนึ่งครับ แล้วก็เนี่ยโอเค มาเดินไปสักพักมันก็จะทำให้เราย่อตัวลงไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวของคุณสมบัติของ command นี้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมแค่จะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าอันนี้เนี่ยวิธีการลงแล้วก็การเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องพึ่งการอ่านนิดหนึ่งนะครับ ก็คือแบบบางทีเนี่ยมันก็ต้องพึ่งการอ่านนิดนึงสำหรับตัวของ command นะครับ แล้วขนาดวันนี้ผมไม่ได้มารีวิว วันนี้ผมแค่มาสอนฝนก็ยังตก โอ้โห แม่เจ้าโอเคครับ มาเดี๋ยวเราย้ายไปที่ตัวของวิธีการลงแบบไม่ใช่ one command กันดีกว่าครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ command ที่ไม่ใช่แบบ one command แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่าง one command กับไม่ใช่ one command เนี่ยจะแตกต่างตรงที่ว่ามันต้องลงหลายรอบหน่อยนะครับสำหรับตัวที่ไม่ใช่ one command นะครับ ส่วน one command เนี่ยก็จะสังเกตนะครับว่าผมลงแค่ชุดคำสั่งชุดเดียวแล้วก็จบเลยนะครับ ก็คืออันนั้นก็คือ one command นะครับ โดยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น Overwatch Tracer Command นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับ โดยอันนี้เนี่ยเขาก็ได้ระบุไว้เลยครับว่า Minecraft 1.9.4 or 1.10 แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช้กับ Minecraft 1.9 ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็เลยอาจจะมาลองดูในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ Resource Pack เนี่ยก็ต้องใช้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือปุ่มตัวของ Load Resource Pack นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการลง Resource Pack อันนี้ผมก็จะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาคลิปไอตัวของ Resource Pack วิธีการลง Resource Pack เนี่ยมาไว้ตรง description นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เขาก็ได้บอกไว้ว่า multiplayer compatible นะครับ ability of 2 Tracer might interface through นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยก็สามารถเล่นใน multiplayer ได้ แต่ว่าไอตัวของ ability ของ Tracer ทั้ง 2 ตัวอาจจะแบบผสมนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเข้าวิธีการลงเลยดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากการเสกตัวของ command block เหมือนเดิมนะครับ โดยคำสั่งเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยจากเมื่อกี้นะครับ โอเค อันนี้แล้วก็ Minecraft ใช่ไหมโอเค Minecraft แล้วก็ตามด้วยคำว่า command block แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยให้เราวางแบบเดิมนะครับ ให้เราวางครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยังไม่ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่ตัวของ command ซึ่งผมก็ได้เปิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยวิธีการเลือก command ก็เหมือนเดิมเลยครับ กดเมาส์ซ้าย 3 ครั้งไม่เร็วและไม่ช้าเกินไปครับ 1 2 3 แบบนี้ครับ แล้วก็ให้เรากดเมาส์ขวา copy หรือว่ากด Ctrl C ถ้าจำ shortcut ได้เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากลับมาที่ตัวเกมแล้วก็กดเมาส์ขวาที่ command block รอบหนึ่ง กด Ctrl V นะครับโอ้ยโอเคครับ แล้วก็กดจาก Redstone เป็น Always Active ครับ แล้วก็กด Done ครับ แปะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการลงรอบแรกนะครับ ส่วนต่อไปครับ ให้เรามาที่อันที่ 2 ครับ ก็คือ command ชุดที่ 2 นะครับ โดยบางทีเนี่ยถ้ามันแบบถ้าไม่ใช่แบบเป็นเว็บนี้นะครับ บางทีเว็บอื่นเนี่ยอาจจะแตกต่างนะครับ คืออันนี้เนี่ย command อันนี้เขาได้จัดเรียงไว้ให้แบบสวยๆ งามๆเลยนะครับ ก็คือให้เราสามารถก๊อปแบบสังเกตง่ายๆ ให้เราก๊อปง่ายๆเลยนะครับ แต่บางทีเนี่ยอาจจะเจอแบบเจอแยกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องคอยสังเกตหน่อยนะครับ ว่าตัวของอันนี้เนี่ยเขาได้จัดเรียงไว้หรือเปล่านะครับ โอเคมา ต่อไปครับ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดเมาส์3ที กด Copy ครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็ paste ลงไปแบบเดิมจาก Redstone เป็น Always Active ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 ก็ลงเหมือนเดิมนะครับ นี่ 3 ครั้ง Copy แล้วก็ paste อีกรอบนึงครับ นี่ อันนี้ Always Active แล้วก็ paste กด Done ครับ แล้วก็อันที่ 4 ครับ ให้เรามาตรงนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ Copy ไปให้หมด แล้วก็ paste นะครับ นี่ แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันชุดที่ 5 นะครับ ให้เรากดเหมือนเดิม แล้วก็ Copy แล้วก็ paste นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตนะครับว่าแบบที่ไม่ใช่ One Command จะลงค่อนข้างลำบากนิดนึงหน่อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการทดสอบนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับ ในเวอร์ชั่นที่มันไม่ใช่อย่างที่เขาได้ระบุเอาไว้ ซึ่งอันนี้เขาได้ระบุไว้ว่าเป็น 1.9.4 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเล่นในเวอร์ชัน 1.9 นั่นเอง โอเคมา ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เคยรีวิวไปแล้ว แล้วผมก็จะแสดงวิธีการลงแบบลงวิธีการเล่นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ให้เราวางตัวของ Obsidian กับ End Crystal ไว้ก่อน แล้วก็ให้โยน Nether Star ลงไปครับ นี่ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยให้เรามาที่ช่อง Ender Pearl แล้วก็หันหน้าไปตรงนี้แล้วก็กด F นะครับ ซึ่งก็จะสังเกตนะครับว่าเราก็สามารถเล่นตัวของ Command ได้แม้แต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยก็ไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว 1.9 เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างเล่นแบบ cross platform ได้ คือถึงแม้เขาจะเขียนเป็น 1.9.4 ก็สามารถเล่น 1.9 ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่คิดว่าแบบมันต้องแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ที่จริงมันเล่นแบบข้ามกันนิดๆหน่อยๆได้ นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ หากใครที่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็สามารถช่วยตอบปัญหาได้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้แล้วก็หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถส่ง Facebook มาถามได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีคร บ โอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ